ครับมาดูกันต่อครับบ่าวแมนเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วครับนี่นี่ดูเครื่อง หอมครับ พริก พริกแห้งครับ นะครับบ่าวแมนตำเครื่องเสร็จแล้วครับนี่ เครื่องแกงที่บ่าวแมนตำ แล้วก็ อันนี้ ข้าวเหนียวครับข้าวเบื่อเขาเรียกเขาเขาเรียกตำ อะไรนะเอามาแช่น้ำข้าวเหนียวครับนี่ตัก
ครึ่งขวด
ใส่ละครึ่งขวดครับ หอม
หอมกรุ่นจากเตาครับผม
อืมพอแล้ว อืมนี่ ที่หนังทองนะครับนี่ หนังทอง พอแล้วที่แล้วครับเรียบร้อย
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าว บ่าวแมนมาแต่
สวัสดีจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง หากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมน
สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกเบ็ดตกปลาทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ
ห้ามหก
วันนี้ผมจะมาทำเมนูหมกปลาครับ นั่งเล่นน้ำบ่าวเล็กครับผมก็สิเฮ็ดแนวกิน นี่ครับแนวกินผม มีหลายคนถามว่าอัน ได้ปลามาหลายๆบ่าวเล็กบ่าวแม่นเอาไปเฮ็ดหยังกินว่าซั่น มันมีแนวเฮ็ดอยู่นะครับ คันบ่ค้านนะ บ่าวเล็กบ่าวแม่นก็หามาก็มาเฮ็ดกินกันเองนี่นะครับ นี่ปลาบึกครับ นี่เนื้อเนื้อ เนื้อปลาบึก ที่ตัวใหญ่ๆที่ได้อัน
ไม่อยาก
ตะกี้นะ
ไปล่างกับไปล่างชัว
นี่อันนี้ตรงท้องมันนะครับนี่ท้องมัน
ไปล่างกับไปล่างมันไม่เห็นตูดผีมันหันมาสิ
ผมจะเอามามกครับ นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณสองโลครับนี่
อันนี้ผมบ่ใส่
ประมาณสองโล
ผมบ่ใส่ข้าวเบียร์ครับผมใส่ห้ำแทน
<laughs> เราเล็กกำลังเฮ็ดมวลสารครับ นั่งเล่นกันสองคนครับไปได้ลำมามัน
ตบ
เข่ามันหลายครับ เอามันหลายพุ่นเอาไปหวานให้ไก่หน่อยพุ่นไก่หน่อยกินอยู่หลังบ่าวเล็กพุ่นครับ
หล่อน
ไปครับ บ่าวบ่าวแมนที่ปลาเฮ็ดห่อหมกด้วยครับ มาเบิ่งกันครับ อ๋อ
นี่อย่างอ่ะ
จะให้ดูเครื่องเครื่องเทศนะครับ มีพริกสด มีใบมะกรูด มีพริกแห้ง พริกแห้งแล้วก็ อันนี้ลูกดูดครับนี่ ลูกโดด เรานี่ผมจะไม่ใส่เป็นเม็ดครับแต่ผมจะตำใส่ไปเลย ตอนนี้ผมจะตำใส่ไปเลยครับนี่
ต้องอบนานก่อน
นี่บ่าวแมนจะตำใส่ไปเลย ใบมะกรูดหัวข่าโอ้ยไม่ใช่ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ เอานี่ตะไคร้ ปลาสองโลก็ใส่ประมาณชุดนี้นะครับ ประมาณชุดนี้แซ่บครับ อันนี้เป็นห่อหมกอันห่อหมกลาวนะครับห่อหมกลาวโมห่อหมกอีสานบ้านเองครับ ไม่ใช่ห่อหมกกะทิครับไม่ได้ใส่กะทิ แซ่บครับนี่ตามได้เลยนี่มี หอมครับ หอยเห็นบนหอม หอมครับใส่หลายๆหอม เดี๋ยวอ้าว เดี๋ยวบ่าวแมนจะมาปอกหรอใส่โคกเดี๋ยวก็ตำรวมกันเลยครับ ตำรวมกันเลย
พอทีนี้ เอาก็ทำตาม
นี่นะครับ เริ่มแรกก่อนปอกหอมก่อน อ่ะเดี๋ยวจะค่อยเบิ่งไหมครับ
ก็ได้นอนก็ได้ ว่าใครจะได้เยอะ
บ่าวแมนต้องปอกหอมก่อนครับทำความสะอาดปอกเสร็จแล้วก็ไปล้างครับ
สาม
คนที่ทำเป็นแล้วก็ ไม่ยากครับ แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บหาหมองตีบ่มีครับ อันนี้อันนี้มันนี่มกปลาบึกนะครับ ปลาสวายปลาสวายบาวเล็กบาวแมนได้มากับเฮ็ดมะมกคือกันครับมกกับทอด กับชูชีครับ ตกมาแล้วก็มาเฮ็ดกินครับ อันเป็นปลายี่โซกก็ มาลาบครับ
สาม
ปลายี่โซกนี่จะเอามาลาบ
สอง
ได้หลายปานใดแล้วบ่าวเล็กลำ
มันหลายแล้ว เขามันหลาย เม็ดเข้าไปมันหลาย มันคือร่วมดูหวดนี่มาสุเทียบ่เป็น บ่ได้ร่วมทุกหวด
คิว
มามาทุกหวดดีดีถ้ามางวดนี้มีเขาพุ่นพุ่นสิเทออกมันเป็นหน่อยไก่กิน
ไปไหนเนี่ย แบบนี้นะ
ดินอุดมสมบูรณ์นะไก่
เล่นมา เล่นอันนี้ดีกว่าใครใครใครทำน้ำเต็มก่อนแพ้โอเค นี่เป็นแบบนี้สมมติจี๊ดเทเท่านี้ใช่ไหมแล้วเราก็เทไปอีกเท่านี้แล้วพอจี๊ดเทไปจนหมดแบบเนี้ย จี๊ด เราจะต้องตักจี๊ดได้หนึ่ง
เดี๋ยวค่อยดูใหม่นะครับอันปอกหอมนานครับมันทันเหลียวง่ายดอก
โอเคไหม แต่เดี๋ยวพี่ขอเทน้ำให้หมดก่อนเราจะใช้
เดี๋ยวผมปอกหอมแล้วเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งใหม่ครับว่าเฮ็ดจังไดต่อมาทีนี้ ครับมาดูกันต่อครับบ่าวแมนเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วครับนี่นี่ดูเครื่อง หอมครับ พริก พริกแห้งครับ
ยิงฉุบ
ไข่ ใส่มะกรูดครับ นี่ครับจะเริ่มตำหอมแล้วครับหอมนี่ตำ ตำใส่ทีละเม็ดสองเม็ดครับเดี๋ยวมันทีโดด มันชอบกระโดดออกมาครับ ใส่ไปเรื่อยครับ ตำให้มันแตกก่อน หอมนี่ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่มากแซ่บมากครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย
บ่เคยมาเจ็บเลย
บ่ใส่บ่แซ่บ แต่ใส่มันจะไม่อร่อยนะครับ
โอ้เฮียเฮีย ได้
ใส่หลายเชิงโดดเลย จะโดดออกมาจากโคกหรอก โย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 
โอ้นี่ติดนี่วะ ทำหอมหอมทำคลิปเด้
ใส่หมดเลยครับ โอ้แค่หอมแค่หอมก็ครึ่งครกแล้วครับ หอมครึ่งครกแล้วโอ้ย
หอมมากเลย
หอมมากเลย
หอมเป็นลุงตุงเนงเลย
แค่หอมก็ครึ่งครกแล้ว เครื่อง เครื่องมันต้องตำเอานะครับ เครื่องนี่ต้องตำเอา อย่าไปปั่นเนี่ยมันบ่แซ่บ ปั่นมันจะไม่อร่อย ทำไมมันมืดเนี่ยกล่องนี้
ลงแสงแล้ว
ย้อนแสง
เอาแม่ไม่เอาจำ
ย้อนแสง เอาไว้ตรงนี้เอา
อ๋อเบิ่ง เลย แจ้งไว้
แจ้ง
แจ้งเก่าๆไว้
เออแจ้งเก่าเอ้า
บ่แม่นซื้อมา บ่แม่นซื้อมาเจ็ดกิโลนึง
ที่ห้า
ห้าโลใช่ไหม
นี่ครับนี่ดูนี่นี่มีแต่มวลสารนี่ครับนี่
อันนี้ผมว่าจะขายพี่น้อง
มีแต่มวลสารอยู่เลย
นี่ผู้ใดอยู่ไกลๆซื้อบ่ รู้นี่ยังย่อมักอยู่
มีหมกยอมีหมกกล้วย
มีโยมกล้วยมีปิด
มีหมกมี่ด้วย
ได้ได้แบบนี้นั่นนั่น
หมกมี่
อันนี้มีครับอันนี้มีดอง เห็นปะ
อ๋อ
นี่พี่น้องอันนี้อันนี้มีดอง อันนี้กล้วยดอง อันนี้นี่หยังวะ อันนี้บุกย่อ
ยอ
อันนี้บุกย่อบุกย่อบุกพิษ นี่ล่ะ อันนี้บุกย่อบุกพิษครับอันนี้บุกย่อบุกพิษกล้วยผสมกัน นี่บุกย่อบุกพิษ แถบนี้มีแต่บุกย่อเบิดมานี่มีบุกย่อกล้วยทางนี่ ผมบ่ทันได้เฮ็ดชิปพี่น้อง พูนทางนึงอยู่ข้างหลังบ่าวแม่นพุ่นเบิ่ง เบิ่งบ่าวแม่นเห็นบ่ นั่นน่ะพี่น้องเห็นก้มลงดู ก้มลงเออพี่น้องเห็นว่าถังสีเขียวๆพูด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 นี่ทางนี่
ใช่
ทางนี้ทางไง ย่อ เต็มเลย ผมก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่ฟิตกับบักดาน แล้วนี่ลองเฮ็ดไอ้แล้วนี่ลองเฮ็ดไอ้นี่เลยแล้วนี่ลองเฮ็ดชิป ชิปบักงอเลยที่เฮ็ดอยู่ มีมีมีมวลสารใบสีแดงใบสีเขียวก่อน <laughs> ยังบ่ทันมีมวลสารสิไปซื้อ ซื้อซุปเปอร์แยม แรมแยมสโต แยมโลบ่ <laughs> มีเงินซื้อแยมโล
ใส่ห้องไฮเกรดหกแปดนะครับ
อืมใส่ไฮเกรดหกแปดเข้าไปครับ
นี่ไฮเกรดหกแปด ไฮเกรดหกแปด
เราให้เกรดตัวนึงกินดีเด้อพี่น้องให้เกรดหกหกครับ
อืม
<laughs> ให้เกรดหกหกกินมาย่ำไข่เลยพี่น้อง <laughs> กินดีป่ะ ยังไงต้องอย่างนี้สิมันถึงจะแจ้ง
อืม ไปจีตำยังไงจีละเอียดเนี่ย
ละเอียด
เนี่ยบักกันเนี่ย
แล้วไปใช้ความได้จะพูด สิบห้าโล
ตะไคร่กันครับ เวลาตำจะได้ตำง่ายๆ ความจริงมันต้องตำตะไคร่ก่อนเนี่ยนี่ครับผมก็ลืม
พ่อแม่ซื้อมาสิบห้าโลใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมล่ะจะจะช่างเขาดีไหมล่ะ เอ็งหลอดออกได้อยู่สิบเอ็ดโล
แล้วตอนนั้นตัวเข่าหมดไปตั้งหลายโลเข่า
ยังลูก
เบบีไปยังเบบี
หอมครับแค่เครื่องแค่เครื่องเทศก็หอมแล้ว แค่เครื่องเทศก็หอมแล้วนะครับ ไม่เอาตะไคร้ใส่ไปแล้ว ตำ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  เดี๋ยวบ่าวแมนขอไปตำพริกก่อนครับ นะครับบ่าวแมนตำเครื่องเสร็จแล้วครับนี่ เครื่องแกงที่บ่าวแมนตำ
ตีเลยไหม
แล้วก็ อันนี้ ข้าวเหนียวครับข้าวเบื่อเขาเรียกเขาเขาเรียกตำ อะไรนะเอามาแช่น้ำข้าวเหนียวครับนี่ แล้วก็ตำ ให้มันละเอียดครับ
ลืมมาเขาอีแม่
เออเขาเรียกว่ามาเขามาเขาเราก็ตำ เอาเนื้อปลาบึกใส่ในหม้อเลยครับนี่ นี่ใส่ไป
ชิปใส่น้ำพอ ใส่ชิปบ่พี่น้อง
เสร็จแล้วก็เอาพริกใส่ครับ เอาพริกใส่นะครับโอ้โหมันเป็นตาเพี้ยแต่เหรอ โอ้โหดูดิ
หมดเลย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 
ใส่หมดเลย
<laughs> เอาหน่อไม้เขาเหรอ
อ้าว
ตากออก
ตายทำไมไม่บอก
ตากออกตากออกเออบ่ตามมาตอนนี้คุณตากออกไปเออ
เออ
เออ
เอาจากแล้วเจ้าของก็คือไม่ตักออกไปใครจะรู้
โอ้แล้ว
คือตักออกคืนครับพี่น้องเอ้ยพอไหมนี่ เออ เขาจะไปมกอันหน่อไม้อีกครับ ใส่เข้าครับ ใส่เข้าไป ใส่ผักเรียบร้อย ผมอยากใส่ผักเรียบร้อย ใส่อันนี้เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็ผักครับตัวนี้ ผักมา มีอะไรเนี่ย ผักกาดอันนี้ผักอะไรที่นี่รู้จัก นี่เคยผักอย่าง
พัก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 
แม่ไม่เท่าเก็บมาให้ครับนี่
พักพัก พักอีตู้ลาว
ผักอีตูลาวครับอันนี้ผักกาด
ใบแมงลักครับใบแมงลัก
ครับ แล้วบ่าวแมนจะซอยใส่ ใส่ไปเลยนี่ใส่หมดเลยนี่ เอาแบ่งไว้ยัง เดี๋ยวก็จะว่าไม่แบ่งอีกแก ว่าบ่าวแมนสิหลับอันที่มกปลาเดี๋ยวแมนมกผักเด้ ฮะ ที่ห่อหมกปลาครับแมนห่อหมกผักเอาใส่ทำนี่ครับ
ต้องใส่ผักหลายๆตัวมันค่อยแซ่บ
ผักหลายกินแต่อันตอนปลาคือเก่าครับพี่น้อง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาเป็นซอยพักก่อนครับ
พี่น้อง น้องครับ แล้วผมเสียวชิปใส่กับหมกป่าบ่าวแมน
หั่นผักนะครับหั่นผักอืมหั่นผักใส่ไป หั่นผักใส่ไป นี่ เอาแมนซอยผักก่อนอือ พอแมนเป็นบ่มักกินผักครับ กินไม่ค่อยได้กินแล้วเป็นไข่ อันนี้มันแข็ง แข็งผมมาใส่ ใส่หอมครับมันนี่ หอมเดี๋ยวเขาซอยยาวไปไหนขึ้นนี่หอมนี่ ครับ หอมซอยห่างใช่ไหมนี่
อืม
หอมไหมอย่างงี้
อืม โอ้ย คือห่างคัก
นี่ครับหอมใส่ไป
คนที่ล่ะ
เออนั่นละมันแซ่บ
ใส่ไป นี่ตบไป ใส่ไป ใส่ไปจะค่อยคนครับ อ้าวใครเอาแนวคนไปไหนนี่เหรอ
เป็นอันนี้พักทับอยู่นั่นแม่โอ้
โอ้ยปักครับอยู่โอ้ย
ตาเฉยดีว่ะ มันก็แย่อยู่
หาแนวคนออก โอ้ยเนาะ อากาศมันร้อนครับพี่น้อง อากาศมันร้อนคนเราก็รวนหมดเลยครับ เราก็รวนหมดเลยแต่น้ำปลาครับนี่ น้ำปลา ใส่ร้ายมันไหนน้ำปลา เอาเบาเบาเล็กเบิ้งเลยน้ำปลาใส่ร้ายมันไหน
เอ อ อีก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  อีก อีก
สิปลาแดกอีกเด้
อีก เทลงไป
เอาละครับทำนี่ละ
อีกอีก
นี่พอ
บ่ได้ใจด้วยวะ
ใส่จอกครึ่งครับ
ปลาแดกคนละครึ่งเด้อ
กระแดกใส่เบิดขวดเลย
แป้งนัวครับนี่แป้งนัว
ใส่อีกแป้งนัวหน่อยพูด เออจังสันละเจ้า
นี่ครับแป้งนัวใส่ไป
ใส่หลายแสบหลายพี่น้องใส่หน่อยแสบหน่อยบ่ใส่บ่แสบเลยครับ
เกลือที่ใส่อยู่นี่เกลือนี่ ปวดเค็มตลอดว่ะ
พอพอพอ อ่ะ
อันนี้เกลือนะครับเกลือ
ใส่ลงไปเลย
อืม
เขย่าเขย่าก่อนดื่ม เขย่าก่อนดื่มเลย
ปลาครับ
เขย่าก่อนดื่มกัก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 ใส่ปากเกลือเกลือเกลือเลย
นี่ครับปลา
เขย่าได้ไหมนะเออ
ใส่ตัก
ครึ่งขวด
ใส่ตักครึ่งขวดครับ หอม
หอมกลุ่นจากเตาครับผม
อืมพอหรอกครึ่งขวดพอ โคเลนะครับ คนๆให้มันเข้ากัน พี่แหลมใครเห็นห่อหมกให้กินเนาะพี่แหลม พี่เด้อห่อหมกพี่แหลม
เนี่ย เบิ่งไว้เบิ่งไว้เขาเห็นห่อหมกปลาบึก
ห่อหมกปลาบึกเด้อแซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่แหลม
แซ่บแบบจะนับจะน้อยเลย
แซ่บแบบจะนับหน่อยเลยคนๆ มันก็หลายครับหลายขั้นตอนในทำห่อหมกนี่ หลายอย่างครับ มันบ่หิวอีหลีก็บ่ได้เฮ็ดนะครับส่วนมากก็ทำตลอดเลยครับได้ปลามากก็ทำตลอด ไม่มีรอบไหนไม่ได้ทำครับห่อหมกนี่ เพราะว่ามันแซ่บครับ มันอร่อยครับของแท้
แค่แบบไม่ดีหรอเลยบอก
อืม ของแท้ครับ โอ้ยใครเดี๋ยวลองกินแล้วจะติดใจอ่ะนะจะบอกให้ แต่มันทำยากจังหน่อยครับใช้เวลาจังหน่อย นี่บ่าวแม่งก็ทำมานี่ประมาณสองชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวนี้ ไหนจะไปไอ้ไหนจะไปห่อใบตองอีกนี่ ไหนจะไปห่อใบตองอีก ห่อใบตองเสร็จแล้วก็มา ใส่หม้อหนึ่งใส่ไฟอีก เย็นพอดีได้กิน ใช้เวลาประมาณสามสี่ชั่วโมงครับ แต่มันแซ่บครับ อืม มันจะเป็นห่อหมกผักเด้นี่ฮะ เสร็จแล้วครับ แล้วที่นี่ก็ อันนี้ก็ตักใส่ใบตองนะครับนี่ นี่
เจ็บที่ตรงนี้ใช่ไหม
ตักใส่ใบตองแล้วก็ห่อห่อห่อ
โอ้อย่าร้องอย่าร้อง
ครับเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยดีกว่าครับไอตอนห่อใบตอง ผมประทายนะครับมันนาน
ไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวจีดูให้นะ
เดี๋ยวไปดูตอน
จีดูให้
เอ่อตอนผมสิเปิดเดี๋ยวผมจะกินอ่างพี่แหลมกันครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง มาครับ หกแล้วเรียบร้อยครับ มื้อนี้จะเป็น สิกินอ่างแล้วครับวันนี้นี่ ห่อหมกปลาบึกนะครับ นี่บ่าวเล็ก
แกครับ
บ่าวเล็กเป็นคนแกะนะครับ
อืมหลังทองมัน
อ่าดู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  นี่ครับ นี่หนังท้องที่ผมให้ดูนี่นี่ นี่ครับหนังท้อง นี่นะครับ หนังท้องนะครับโอ้โห
อืม
พอมกเส้นมันจะอร่อยมากเลยนะครับ นี่ดูดูดูนี่
อืมกินก่อนค่าจะดู
อ่าบ่าวเล็กตัดแล้วมับเข้าให้ แล้วเขาให้ แซ่บบ่บ่าวเล็ก อืมคือแซ่บสุดเทื่อแม่นบ่
อืม
อืมนี่ นี่หนังท้องนะครับนี่ หนังท้อง พอแล้วที่แล้วครับเรียบร้อย
มาดื้อครับพี่น้องกินข้าว มาเมียนมันจะมากับมันดื้อครับดื้อครับเลยผมกินก่อนเนาะผมไม่อยู่เขา
เอาเลยครับกินตามสบายครับมันของมันแซ่บเนาะ
มาเมียนหนอง
นี่แหละครับห่อหมกปลาบึกครับ นี่คือห่อหมกปลาบึกนี่ นี่กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินได้หมดครับนี่ นี่ครับข้าวบาวเล็กบาวแมนนะครับนี่
อืมอืม
ของอร่อยครับ เนี่ย หลายคนถามว่าบ่าวเล็กบ่าวแมน ได้ปลามาหลายๆเอามาทำอะไรกินก็นี่แหละครับเมนู กินจริงครับ น่านโอ้โหบ่าวเล็กมับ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  เป็นยังไงแซ่บบอห่อหมกครับ ผมบอกแล้วนะมันแซ่บเลยว่ะปลาบึกครับ เนี่ย เป็นไดวะทีนี้ ของหากินง่ายอยากกินไปตกเอานะครับไปตกเอาเด้อพี่น้อง อืมไม่ยากไม่ยาก ไปตกเอามกห่อหมกปลาบึกเด้อ ถ้าหัวหัวมันเอาไปต้มเด้อพี่น้องเด้อหัวมันเนี่ยเอาไปต้ม บ่าวเล็กบ่าวแมนต้มแล้วครับเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปครับ อันนี้เนื้อมันเอามาห่อหมกนะครับ บ่เหลือมีสำใดข้าวข้าวข้าวเดียวเบิร์ดครับ ข้าวเดียวหมดนะครับ ข้าวข้าวเดียวเบิร์ด
มันจะเหมือนจอนนี่นะครับลูกกินเดียว
เมิดนี่
เรานี่นะ
เอาเฮ็ดจังไดเนาะมันข้าวก็ยังว่าข้าวเดียวเบิร์ด นี่ว่าข้าวเดียวเบิร์ดหลายคนถามว่า มันข้าวไหมข้าวไหมข้าวครับข้าวเดียวเบิร์ดครับบ่เหลือ ของแซ่บครับ ใส่เครื่องหลายๆครับเห็นบ่าวแมนอัน ตำเครื่องไหมครับ ใส่เครื่องหลายๆเนาะ อืม เป็นได ครับคลิปก็มีซ้ำนี้แหละครับ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งดูเด้อนี่แหละ พอเรียกว่าแม่นตกมาได้ก็ นี่แหละเอามาเฮ็ดกิน ฝากติดตามด้วยเด้อเนาะเนาะบาลิ
แม่นนะพี่น้องแซ่บ
ครับซ้ำนี้ละ กด
แซ่บพี่น้องกิน
ไลค์กดแชร์อยากสิกดหยังก็กดบ่กดก็ได้บ่เป็นหยังครับ นี่แหละของแซ่บ ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง
บ่กดบ่ได้บ่กด บ่กดติดตามมันสิได้มันก็สิบ่ได้เบิ่งอีกตัว
เอาจักเดียวกันยังวะ
ต้องกดติดตามต้องก็สิได้เบิ่งอีก
มาติดตามเลยครับรอบหน้าสิไปไม้ใด จะเบิ่งเด้อถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำนี้ละ ผมสิกินข้าวแล้ว ครับ สำนี้ละสำนี้ละครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย